สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการพระนครร้อนใจ สารพันปัญหาของคนกรุงจะคลายทุกข์ได้ที่นี่อยู่กับดิฉันนยาและคุณจิรวรรณค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะทางกรุงเทพมหานครเริ่มต้นกันที่ข่าวนี้ดีกว่าเพราะว่าตอนนี้สภาพอากาศค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงนะทางคุณนยาคุณผู้ชมคะทำให้การระบาดของโรคไข้เลือดออกนั้นยังคงอยู่ในพื้นที่นะแม้ว่าทาง ยุงลายนั้นนะคะจะมีการระบาดในช่วงของ หน้าฝนนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังถือว่าสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาก็เลยทำให้มีการระบาดของโรคไข้เลือดออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะดังนั้นทางกรุงเทพมหานครนะคะหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจึงเป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์สัปดาห์ฆ่ายุงลายนะคะที่โรงเรียนวัดบางบอนเมื่อช่วงเช้าวันนี้ที่ผ่านมานะคะโดยได้มอบชุดอุปกรณ์ควบคุมโรคไข้เลือดออกให้แก่กลุ่มผู้แทนต่างๆพร้อมปล่อยขบวนรถออกปฏิบัติการสำรวจแล้วก็ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะคะลูกน้ำยุงลายรวมทั้งดำเนินการฉีดพ่นสารเคมีกำจัดยุงลายทั่วกรุงเทพมหานครด้วยค่ะ
ค่ะ ก็เป็นการควบคุมดูแลอย่างจริงจังในช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูนะคะฤดูฝนที่ผ่านมาตามสถิติแล้วก็พบว่าตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมจนถึงล่าสุด 13 ตุลาคมปีนี้นะคะก็พบผู้ป่วยโรคไข้เลือดออก 4,753 ราย ผู้ป่วยเสียชีวิต 4 รายนะคะคิดเป็นอัตราการป่วยของโรคไข้เลือดออก 83 ต่อแสนประชากรนะคะ แล้วก็อัตราป่วยตายร้อยละ 0.08 เมื่อเทียบกับสถานการณ์ทั้งประเทศ กรุงเทพมหานครจึงจัดกิจกรรมสัปดาห์ฆ่ายุงลายตั้งแต่ต้นปี 2552 แล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันประสบความสำเร็จนะคะเป็นอย่างดี มีอัตราการป่วยโรคไข้เลือดออกลดลงจาก 217 รายต่อแสนคนนะคะในปี 2551 เป็น 83 รายต่อแสนประชากรในปัจจุบันก็ถือว่าลดลงมานะคะ
ค่ะ
ทำให้ต้องมีการกำจัดอย่างจริงจังก็เรียกว่าต้องเป็นใช้วิธีการเดินหน้าตัดวงจรไข้เลือดออกเลยนะคะอย่างที่คุณจิรวรรณบอกไปสำนักงานอนามัยศูนย์บริการสาธารณสุข
ค่ะ
68 แห่งสำนักงานเขต 50 เขต แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ จัดเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการเลยนะคะทั้งสำรวจแล้วก็ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายโดยเฉพาะจุดที่เป็นจุดเสี่ยงมีภาชนะที่มีน้ำขังแล้วก็ไปพ่นสารเคมีกำจัดยุงลายรวมทั้งสิ่งสำคัญต้องให้ความรู้กับประชาชนในการป้องกันโรคไข้เลือดออกอย่างถูกต้องด้วยค่ะ
ค่ะทางกรุงเทพมหานครนะคะเขากำหนด 5 พื้นที่เสี่ยงไว้นะคะที่จะมีการจัดเจ้าหน้าที่นั้นลงไปในพื้นที่ พื้นที่เสี่ยงแห่งแรกนะคะก็คือชุมชน
ค่ะ
2 คือศาสนสถานนะคะ3ก็คือโรงเรียน 4 คือสถานพยาบาล และ 5 ก็คือสถานประกอบการ อย่างเช่นพวกร้านขายของเก่า ร้านรับปะยางนะคะ แล้วก็ร้านเกมนะคะเพื่อลดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายให้เหลือน้อยที่สุด รวมไปถึงปรับปรุงสิ่งแวดล้อมไม่ให้เอื้อต่อการเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็ทางท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเองนะคะก็ยังย้ำนะคะถึงเรื่องของการที่จะมุ่งมั่นดูแลเรื่องสุขภาพอนามัยของคนกรุงเทพนะคะให้ก้าวสู่ความสำเร็จในการลดอัตราการป่วยด้วยแล้วก็รวมทั้งการเสียชีวิตจากโรคไข้เลือดออกคือต้องการดำเนินการแบบยั่งยืนด้วยการสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานทุกภาคส่วนและประชาชนในการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายในชุมชนแล้วก็บริเวณบ้านเรือนของประชาชนอย่างจริงจังนะคะรวมทั้งไม่ให้เกิดการเกิด ของโรคใหม่ด้วยนะคะ มีสายด่วนด้วยนะคะคุณจิรวรรณคะที่เขาให้โทรเข้ามาแจ้งได้นอกจากเรื่องของความเดือดร้อนเรื่องด้านอื่นๆนะคะสายด่วน155ก็สามารถโทรเข้าไปแจ้งนะคะเรื่องการระบาดของโรคยุงลายด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะที่ บางคนอาจจะมองข้ามไปเรื่องของภาชนะที่มันหงายไว้แล้วก็มีน้ำลงไปท่วมขังเพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนก็ยังมีตกอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะแต่ว่าต้องอาศัยความร่วมมือของทุกคนในชุมชนนะคะให้ชุมชนของตนเองนั้นเข้มแข็งขึ้นมาเช่นเดียวกับกรุงเทพมหานครนะที่เขา
ใช่ค่ะ
กำลังที่จะพัฒนาให้ชุมชนนั้นมีความเข้มแข็งนะคะก็ตอนนี้เนี่ยทางกรุงเทพมหานครเขาเริ่มโครงการ ให้ความช่วยเหลือชุมชนที่ประสบอุทกภัยนะคะโดยมีการตั้งกองทุนร่วมสร้างกรุงเทพมหานครรวมกันเราทำได้นะคะดำเนินการมาแล้วนะคะปี
ค่ะ
2555 มีชุมชนที่ได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนนี้นะคะจำนวน
ค่ะ
5 ชุมชนด้วยกันรวมเป็นเงิน 501,500 บาทนะคะ
ค่ะ
5 ชุมชนที่ว่าก็คือชุมชนเจ้าพระยาร่วมใจนะคะชุมชนวัดปุรณาวาสชุมชนหมู่บ้านพันพฤกษาชุมชนหมู่บ้านศิลป์พัฒนาธานีและชุมชนประตูน้ำฉิมพลีนะคะทั้งหมด
ค่ะ
5 ชุมชนซึ่งแต่ละชุมชนนั้นได้นำเงินที่ได้รับไปใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมภายในชุมชนและส่งเสริมการใช้สื่อกระจายเสียงในชุมชนเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนของตนเองค่ะ
ค่ะเรื่องนี้ทางท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเองท่านก็บอกว่ากรุงเทพมหานครมีนโยบายในการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนและสนับสนุนให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนของตนเองให้น่าอยู่โดยเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ร่วมแสดงความคิดเห็นเสนอแนะวางแผนแล้วก็ร่วมปฏิบัตินะคะรวมทั้งการประเมินผลด้วยเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาชุมชนด้วยตนเองได้ตรงจุดแล้วก็ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมุ่งเน้นการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็การพึ่งพาตนเองได้อย่างเข้มแข็งต่อไป ต้องยอมรับนะคะนโยบายทุกๆด้านอย่างที่เราบอกมา ก็อยู่ภายใต้นะสโลแกนนะคะคุณจิรวรรณคะทั้งชีวิตเราดูแลที่ทางท่านผู้ว่ากทมเองนะคะก็ลงไปดูทุกรายละเอียดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะเรียกว่าตั้งแต่เด็กยันคนชราเลยนะคะที่กรุงเทพมหานครนั้น
ค่ะ
พร้อมที่จะดูแลแล้วก็ สิ่งที่จะทำให้การพัฒนาเมืองเป็นไปได้อย่างตรงเป้านะคะแล้วก็สำเร็จรุ่ล่วงก็คือรวมกันเราทำได้ก็เป็นสโลแกนอีกอย่างหนึ่งที่กรุงเทพมหานครใช้ในการดูแล
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
คนกรุงนะคะที่กรุงเทพมหานครนั้นดูแลอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่ง
นี่
นี่ก็เป็นโครงการที่
<laughs> ค่ะ
นำมาช่วยเหลือประชาชนนะคะที่
ใช่ค่ะ
เดือดร้อนในเรื่องของเงินทอง
ในช่วงนี้แหละคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง
ค่ะ ใกล้จะเปิดเทอม
กระเป๋าเนี่ยบางท่านอาจจะแฟบไปเพราะว่าต้อง
ค่ะ ค่ะ
นำเงินมาใช้จ่ายดูแลค่าเล่าเรียนรวมทั้งอุปกรณ์การเรียนบุตรหลานนะคะ
ค่ะ
ทำให้บางทีติดขัดฝืดเคืองกันบ้างคุณจิรวรรณคะ
ค่ะ
ก็ทำให้นะคะทางกทมเองต้องเข้าไปควบคุมดูแล ในสถานบริการต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นก่อนหน้านี้ก็เรื่องของร้านค้าการควบคุมดูแลสินค้าแต่ว่าตอนนี้โรงรับจำนำกำลังมีคนเข้าออกเยอะเลย
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้สถานธนานุบาลกรุงเทพมหานครนะคะก็มีคนกรุงเทพแหละแวะเวียนเข้าไปใช้บริการอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้ตอนนี้นะคะต้อง นำนโยบายนะคะช่วยเหลือประชาชนโดยการลดค่าครองชีพของประชาชนต่อไปค่ะก่อนหน้านี้ก็ทำมาแล้วทีนี้ก็จะ ขยายนโยบายต่อไปนะคะโดยการคงอัตราดอกเบี้ยต่ำไว้คือผู้ที่จะมาใช้บริการสถานธนานุบาลของกรุงเทพมหานครเนี่ยจะสามารถจำนำเงินต้นไม่เกิน
ค่ะ
5,000 บาท
ค่ะ
คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.50 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ
อืมค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่สถานธนานุบาลของกรุงเทพมหานครหรือว่าโรงรับจำนำกรุงเทพมหานครนะคะมีทั้งหมด 20 แห่งค่ะหรือสำนักงานธนานุบาลกรุงเทพมหานครโทรศัพท์นะคะ
ค่ะ
021580042 ถึง 4 ในเวลาราชการนะคะ 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาหรือที่ www นะคะ ของกรุงเทพมหานครนะคะ bangkok.go.th เข้าไปหาสถานธนานุบาลนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็เป็นที่พึ่งของบรรดาผู้ปกครองในยามเปิดเทอมแบบนี้นะคะคุณจิรวรรณคะ
ค่ะ
ก็ไปใช้บริการกันได้เพราะว่าท่านผู้ว่ากทมของเราเองก็ได้ย้ำแล้วก็มอบนโยบายให้สถานธนานุบาลของกรุงเทพมหานครทั้ง 20 แห่งนะคะยืนหยัดนโยบายในการช่วยเหลือเพื่อลดค่าครองชีพของประชาชนต่อไปย้ำกันอีกครั้งนะคะถ้าใครอาจจะยังฟังไม่ทันเรื่องอัตราดอกเบี้ยคงอัตราดอกเบี้ยต่ำนะคะไว้นะคะคือจำนำเงินต้นไม่เกิน 5,000 บาทอัตราดอกเบี้ยก็จะอยู่ที่ร้อยละ 0.50 10 สตางค์นะคะต่อเดือนนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้แหละนะคะที่พอจะช่วยในยามขัดสนยามติดขัดของผู้ปกครองได้ค่ะ
ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่จะตามมาในช่วงเปิดเทอมนอกเหนือจากกระเป๋าของคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองต่างๆที่จะแฟบลงไปนะคะแต่ว่าเวลาที่จะมีการเปิดภาคเรียนเนี่ยมักจะมีปัญหาการจราจรที่ติดขัดช่วงนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ โอ้โห ค่ะ
สภาพการจราจรในกรุงเทพมหานครเรียกว่าถนนโล่งเลยนะคะแต่ว่าอีกไม่นานละ
ถนนโล่งปิดเทอมแบบนี้ สัปดาห์หน้าแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสัปดาห์หน้านะคะที่จะมีการเปิดภาคเรียนของโรงเรียนต่างๆในกรุงเทพมหานครนะคะก็จะเปิดพร้อมกันเนี่ยประมาณวันที่1 พฤศจิกายนนะคะก็เลยทำให้ทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลที่ดูแลรับผิดชอบในด้านการจราจรนะคะตอนนี้เรียกประชุมตำรวจจราจรนะคะเพื่อที่จะวางมาตรการรับมือการจราจรโรงเรียนในช่วงเปิดเทอมช่วงเช้าๆโดยเฉพาะช่วงชั่วโมงเร่งด่วนนะคะมีการสั่งกำชับไปยังตำรวจจราจรทุกหน่วยงานในสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาลให้ลงพื้นที่ดูแลอำนวยความสะดวกและจัดการจราจรหน้าโรงเรียนที่มีปัญหาช่วงเปิดเทอมโดยให้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะเต็มพื้นที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ห้ามหยุดห้ามลาแล้วก็ห้ามขาดค่ะจนกว่าสภาพการจราจรจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นโดยสัปดาห์หน้าจะมีโรงเรียนในกรุงเทพมหานครเปิดเทอมพร้อมกัน
อืมค่ะ
1,200 แห่งนะคะดังนั้นจึงให้ทางตำรวจดำเนินการตามแผนปฏิบัติจราจรเปิดเทอมอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะในถนน 6 หลักนะคะ6 สายหลักแล้วก็ถนนหน้าโรงเรียน
ค่ะ
22 แห่งที่มีปัญหาค่ะ
ค่ะก็โรงเรียน 22 แห่งที่มีปัญหาจราจรติดขัดก็เป็นโรงเรียนใหญ่นะคะที่มีนักเรียนเรียนอยู่เยอะแล้วก็อยู่ในจุดบริเวณที่เป็นจุดเสี่ยงด้วยอยู่ในกลางเมืองเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนราชินีบนค่ะโรงเรียนเซนคาเบียน โรงเรียนเซนโยเซฟคอนแวนต์โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะคะโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์โรงเรียนมาแตเดอี โรงเรียนเซนต์โดมินิกค่ะแล้วก็โรงเรียนวัฒนาเป็นต้นนะคะ
ค่ะ
เหล่านี้เป็นพื้นที่ที่มักจะมีการจราจรติดขัดในชั่วโมงเร่งด่วน
ค่ะ
ที่ผู้ปกครองนะคะไปส่งบุตรหลานโดยเฉพาะช่วงเช้าตั้งแต่เวลา 6:30 น.เป็นต้นไปจนถึงก่อนที่จะเข้าเรียนนะคะ 8 นาฬิกาค่ะ เป็นช่วงที่มีคนออกจากบ้านมาทำงานมาส่งบุตรหลานอย่างที่บอกไป ด้วยนะคะคนทำงานก็ออกมาช่วงนี้ด้วยคุณจิรวรรณคะ
ค่ะ
ประกอบกับผู้ปกครองก็มาส่งลูกหลานด้วย นะคะก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่เองก็จะต้องประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะเดี๋ยวออกมาประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองขับรถมาส่งบุตรหลานว่าให้ปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดค่ะ
ค่ะ
พร้อมทั้งส่งบุตรหลานมาจากบ้านนะคะก็คือการเตรียมพร้อมก่อนออกจากบ้านเรื่องกระเป๋าเรื่องเงินค่าขนมคืออย่าไปจอดแช่หน้าโรงเรียนแล้วค่อยมาพูดคุยบางคนมาอบรมลูกหลานหน้าโรงเรียนเลยนะคะทำให้รถติดอีกต่างหาก
ค่ะ
แล้วก็อย่างบางทีลูกบางคนบุตรหลานบางคนเนี่ยนะคะทานข้าวหรือว่า นอนในรถก็ไม่เป็นไรแต่ว่ามาถึงจุดเนี่ยก็ต้องเตรียมพร้อมก่อนจะถึงหน้าโรงเรียนนะคะ
ค่ะ นะคะก็ถนนหลักๆเลยที่มักจะมีปัญหาก็ส่วนใหญ่เป็นที่ตั้งของโรงเรียนดังนะคะเขาบอกว่าโรงเรียนดังนั้นก็มักจะทำให้รถติดเพราะว่าโรงเรียนดังนั้นก็มีผู้ปกครองที่มีรถยนต์ไปรับไปส่งนะคะบุตรหลานไม่ว่าจะเป็นถนนสีลมนะคะถนนสามเสนแล้วก็ถนนตรงอโศกมนตรีด้วยนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะยังอยู่กันที่เรื่องของการจราจรค่ะคุณนยาคะ
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
เรื่องของการจราจรที่จะมีการแก้ปัญหารถติดในพื้นที่ที่มีปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นดินแดงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะก่อนหน้านี้ทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะได้ลงไปดูในพื้นที่รวมทั้ง
ค่ะ ค่ะ
กรุงเทพมหานครด้วยแล้วก็มีการประชุมร่วมกันของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะคะตอนนี้นะคะทาง
ค่ะ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านพลตำรวจตรีวรศักดิ์นพสิทธิพรเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ได้มีการประชุมจุดที่เป็นปัญหาการจราจรติดขัดสาหัส 3 จุดถนนสายหลักในพื้นที่นะคะถนนสายแรกนั่นก็คือพหลโยธินค่ะช่วงหน้าธนาคารทหารไทย
ค่ะ
อาจจะต้องมีการพิจารณาขยายช่องการจราจรเพิ่มนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะในช่วงเวลาเร่งด่วนนั้นมักจะมีรถประจำทางผ่านจุดดังกล่าวถึง 40 สายต่อชั่วโมงด้วยกัน
อืมค่ะ
ส่งผลให้การจราจรติดขัดต่อเนื่องในถนนพหลโยธิน ลาดพร้าวและวิภาวดีรังสิตด้วยค่ะ
ค่ะส่วนจุดอีกจุดหนึ่งนะคะที่ติดขัดหนักๆก็คือบริเวณใต้ทางด่วนดินแดง ก็ต้องใช้วิธีต้องปาดเกาะกลางถนนออกบางส่วนนะคะอันนี้แก้ทางด้านกายภาพเพื่อให้รถที่เลี้ยวเข้าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิคล่องตัวขึ้น และอีกจุดหนึ่งคือบริเวณแยกรัชดาลาดพร้าวตรงจุดนี้ไม่ต้องพูดถึงนะคะในช่วงฝนตกเนี่ยติดหนึบเลยนะคะก็ต้องใช้วิธีปาดเกาะกลางถนนให้เล็กลงเหมือนกันเพื่อเพิ่มช่องจราจรให้รถหมุนเวียนผ่านแยกได้เร็วขึ้นค่ะซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่วนด้านอื่นๆที่เป็นอุปสรรคต่อการเดินรถได้แก่ทางข้ามทางรถไฟที่พื้นผิวไม่เรียบก็ได้ประสานให้กับหน่วยงานร่วมเข้าไปเร่งดำเนินการปรับผิวถนนให้เรียบขึ้นรวมทั้งการปรับจุดที่มีปัญหาด้านการจราจรติดขัดอย่างหนักอีกจุดหนึ่งนะคะอีกหลายๆจุดเหมือนกันอย่างเช่นถนนพระราม
ค่ะ
9ฝั่งซอยศูนย์วิจัยนะคะ สะพานยกระดับสะพานพระราม 9หน้าทางรฟม.ด้วยนะคะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะได้ขอความร่วมมือให้แต่ละหน่วยงานรีบดำเนินการทันทีรวมทั้งเรื่องของการเปิดเส้นทาง reverse นะคะเลนคู่ขนานลอยฟ้าถนนบรมราชชนนีนั่นนะคะก่อนหน้านี้ที่ทดลองใช้ในชั่วโมงเร่งด่วนตอนเย็นด้านขาออกหลังเปิดทดลองใช้มาระยะหนึ่งนะพบว่ามีการลื่นไหลของรถได้เร็วขึ้นแต่ยังไม่สามารถเปิดได้อย่างเป็นทางการเนื่องจากต้องขอความร่วมมือจากสำนักการโยธาของกรุงเทพมหานครในการใช้เครื่องมือหนักยกเกาะกลางออกไป
ค่ะ อืมค่ะ
ให้กว้างขึ้นแล้วก็ปรับผิวถนนให้เรียบพร้อมเร่งติดตั้งไฟราวแล้วก็ไฟลูกศรเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้รถด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้นะคะที่ประชุมได้หารือการแก้ปัญหาการจราจรบนถนนพระราม 3 ขาออกตรงจุดตัดของทางรถไฟค่ะซึ่งมีสภาพเป็นคอขวดโดยจะ จุดนั้นนะคะรับรถจากสะพานข้ามแยกศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์3ช่องทางจาก5แยกณระนองส่วนอีก2ช่องนะคะต้องเบียดขึ้นสะพานทางรถไฟซึ่งมีเพียง2ช่องทำให้เกิดปัญหาการจราจรค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งบนสะพานข้ามทางรถไฟมักมีรถบรรทุกขนาดใหญ่ขึ้นไปจอดเสียส่งผลกระทบให้รถติดอย่างหนักนะคะล็อกเป็นวงแหวนไปถึงถนนพระราม 4 แยกคลองเตยแยกพระราม 4 แยกเกษมราษฎร์แยกกรมศุลกากรทางขึ้นลงด่วนพระราม 4 ด้วยนะคะที่ผ่านมาทางสน.ทุ่งมหาเมฆในพื้นที่ก็เลยเคยทำหนังสือถึงการรถไฟแห่งประเทศไทยที่จะขอใช้พื้นที่ทางรถไฟเชื่อมพื้นที่ราบของถนนพระราม
ค่ะ
3 ให้รถวิ่งด้านล่างได้ไม่ต้องเบียดขึ้นสะพานทั้งหมดในเฉพาะเวลา
ค่ะ
16 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาด้วยค่ะ
ค่ะก็ใช้วิธีแก้ในพื้นที่ที่พอจะขยับขยายช่องการจราจรไปได้
ค่ะ
อย่างเช่นที่คุณจิรวรรณบอกเมื่อสักครู่นี้ถนนพระราม 3ใครอยู่แถวนั้นคงจะรับรู้นะคะความติดขัดหนักหนาสาหัสแค่ไหนนะคะทั้งแยกคลองเตยแยกพระราม 4แยกเกษมราษฎร์นะคะแยกกรมศุลทางขึ้นลงทางด่วนพระราม 4ตรงนั้นก็จะต้องใช้วิธีใช้พื้นที่ราบข้างทางรถไฟเพื่อเร่งระบายรถติดแต่ว่าเป็นช่วงเวลาเท่านั้นนะคะในช่วงเย็นคือ 4 โมงเย็นจนถึง 2 ทุ่ม
ค่ะ
ก็ต้องเข้าไปควบคุมดูแลและประสานให้ตรงกันว่ามีเรื่องความปลอดภัยด้วยเพราะว่าอยู่ติดกับรางทางรถไฟเลยนะคะ
ค่ะ
จะต้องมีการเข้าไปหารือขอใช้พื้นที่ของรฟท.เพื่อแก้ปัญหาการจราจรด้วยนะคะอันนี้คือภาพรวมของการแก้ด้านกายภาพในโครงสร้างของถนน
ค่ะ
อาจจะมีอย่างอื่นอีกที่ออกมาของทางสนข.นะคะที่ทาง รัฐมนตรีช่วยนะคะคมนาคมคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ไปหารือกับทางกทม.ด้วยนะคะทางตำรวจจราจรด้วยว่าอาจจะไปดูเรื่องของเวลาใช่ไหมคะเรื่องการเหลื่อมเวลาการกลับบ้านการไปทำงานในช่วงเวลาเร่งด่วนจะทำได้มากน้อยแค่ไหนต้องดูนะคะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าแก้ปัญหาการจราจรเนี่ยก็มีหลายมิตินะคุณนยาคะทั้งเรื่องของกายภาพเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคนขับรถด้วยเรื่อง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ระบบขนส่งมวลชนนะคะที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ทางหน่วยงานของรัฐบาลนั้นคือรฟม.เนี่ยกำลังเร่งดำเนินการนะคะก่อสร้างในหลายเส้นทางเหมือนกันกรุงเทพมหานครเองก็สายสีเขียวนะคะส่วนรฟม.ก็มีในสายสีแดงสีม่วงแล้วก็สายสีน้ำเงินที่กำลังดำเนินการอยู่นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ช่วงนี้การก่อสร้างอาจจะทำให้รถติดสักนิดหนึ่งนะคะก็ใจเย็นๆอดใจรอโครงการนะคะ
ค่ะ ใจเย็นๆกันหน่อย ค่ะ
ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ใช้แล้วรถก็อาจจะน้อยลงไปบ้างบนท้องถนน
ค่ะ ค่ะบางคนอาจจะแก้เอาทาง ภาครัฐแก้ไปแต่ตัวเราเองไปทำงานเช้าหน่อยได้ไหมหรือกลับบ้านในช่วงที่คนอื่นเขา
ค่ะ
นะคะกลับกันหมดแล้วนะคะก็อาจจะแก้ปัญหาได้เหมือนกันหรือว่าอย่าไปปาดอย่าไปแซงอย่าไปเบียดนะคะ
ค่ะ อืม
เคารพกฎจราจรก็น่าจะช่วยได้เหมือนกัน
ค่ะ
ไปกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะเรื่องของ Safety Zone 2012 ที่เขามีการกำหนดพื้นที่ต้องดูแลทั้งเรื่องความปลอดภัยการจราจรเพื่อต้อนรับแล้วก็พัฒนาเป็นพื้นที่เศรษฐกิจในกรุงเทพด้วยนะคะ
ค่ะ
อย่างวันนี้เองนะคะตั้งแต่ช่วงเช้า 9 นาฬิกาที่วงเวียนโอเดียนถนนเจริญกรุงพลตำรวจเอกวุฒิ ลิปตพัลลภที่ปรึกษานะคะของสบ10แล้วก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนะคะรวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องทั้งนครบาล 6 แล้วก็สน.พระพาชัยนะคะ ทางตำรวจท่องเที่ยวเองก็ได้เปิดโครงการ เยาวราช Safety Zone 2012 โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดอย่างที่บอกไปรวมทั้งหน่วยงานของกทม.อย่างเทศกิจและก็อาสาสมัครตำรวจบ้านเข้ามาร่วมกันปล่อยแถวออกตรวจพื้นที่กว่า 300 นายค่ะ
ค่ะโดยพลตำรวจเอกวุฒินะคะบอกถึงวัตถุประสงค์ของการเปิดงานในครั้งนี้นะคะบอกว่าประเทศไทยกำลังเข้าสู่ห้วงเวลาของการท่องเที่ยวสังเกตได้จากสถิติที่มีชาวต่างชาติเดินทางเข้ามามากกว่าปกตินะคะวันละ 10% รัฐบาลจึงกำหนดนโยบายให้ตำรวจนั้นเร่งจัดทำมาตรการรักษาความปลอดภัยโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีการรวมตัวของนักท่องเที่ยวจำนวนมากค่ะนอกจากนี้นะคะยังต้องเตรียมแผนการรองรับเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในอีก 2 ปีข้างหน้าซึ่งถือเป็นวาระสำคัญดังนั้นทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลจึงเลือกพื้นที่เยาวราชในความรับผิดชอบของสน.พระพาชัย 2 นะคะเป็นพื้นที่นำร่องโดยต่อไปนี้ Safety Zone ก็จะมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่าเดิมมีการติดตั้งกล้อง CCTV เพิ่มเติมแล้วก็มีการอัปเดตซอฟต์แวร์นะคะไว้ใช้ให้ตำรวจดูสภาพพื้นที่ผ่านทางโทรศัพท์มือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์เพื่อความสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะโดยการกำหนดพื้นที่ Safety Zone นี้นะคะทางเจ้าหน้าที่เองเขาได้ครอบคลุมทั้งถนนเจริญกรุงถนนแปลงนามถนนทรงสวัสดิ์และก็ถนนเยาวราชอย่างที่คุณจิรวรรณบอกไปว่านำเอาเทคโนโลยีใหม่คือกล้อง CCTV ทั้งของโรงพักบชน.แล้วก็กรุงเทพมหานครนะคะมาบูรณาการรวมกันนับร้อยๆตัวเลยทุกตัวสามารถส่งภาพออนไลน์ไปดูได้นะคะโดยจุด control room ในป้อมตำรวจนะคะควบคุมสัญญาณไฟจราจรแยกหมอมีนอกจากนี้นะคะยังได้มีการพัฒนาแอปพลิเคชันให้ได้ภาพที่ได้จากกล้อง CCTV ไปปรากฏบนมือถือ iPhone หรือว่า Android smartphone ต่างๆนะคะ โดยขั้นตอนการดูภาพผ่านมือถือก็จะอนุญาตให้นายตำรวจระดับรองสารวัตรทุกฝ่ายบนโรงพักลงทะเบียนเปิดดูได้เท่านั้นนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้มิจฉาชีพหรือว่าผู้ไม่หวังดีแฝงตัวเข้ามาใช้กล้องในทางที่ผิดด้วยค่ะ
ค่ะก่อนที่จะมีการเปิด Safety Zone ที่เยาวราชก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดไปแล้วนะคะ
ค่ะ
แห่งแรกนั้นคือที่ถนนข้าวสาร
อืมค่ะ
ที่นั่นก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ
ค่ะ
โอ้เยอะแยะมากมายทีเดียวนะคะช่วง กลางค่ำกลางคืนนั้นถนนแทบจะเดินกันไม่ได้เลยนะคะคุณนยาไหลเลยนะคะ
ใช่ค่ะเป็นย่านเศรษฐกิจด้วยนะคะทุกเทศกาลในของประเทศไทยเราเองนะคะชาวต่างชาตินะคะเขาก็จะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะถ้ามีนโยบาย
ค่ะ
safety zone เนี่ยน่าจะเรียกความมั่นใจแล้วก็เพิ่มเม็ดเงินนะคะทางด้านเศรษฐกิจเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ปลอดภัยด้วยของกรุงเทพมหานครนะคะ
ค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเรามาเกาะติดเรื่องของสนาม Bangkok Futsal Arena หนองจอกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยก็มีความคืบหน้าของที่นั่นนะคะ
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของพื้นปูสนามนะคะที่ตอนนี้ ส่งไปถึงฮ่องกงแล้วและทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครบอกว่าวันที่ 27 จะมาถึงกรุงเทพมหานครค่ะ
ค่ะ